ฝนตกอีกแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า ช่องสาวเหลือน้อยคนบ้านๆจ้า หายหน้าหายตาไปโดนจ้า เทิงยากหลายอย่างหลายอันหลายแนวจ้า มื้อนี้โอกาสดีดีจ้า ร้อนหลายมื้อเป็นเดือนเป็นเดือนแล้วนะจ้า เบิ่งจ้า ฝนตกอีกแล้วจ้า มื้อนี้ มื้อวานนี้ตกแล่นสากเอาจ้า อืม <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อจ้ะ อ้าว ว่าไงรูปหล่อ ตื่นแล้วเหรอลูก เพิ่นย้านฟ้าร้องจ้ะ เพิ่นจะเข้ามาในบ้าน ตึง ตึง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  หือ หือ อืม เบิ่งก่อน <laughs> โอ้ กำลังตก ตกแฮงจ้ะ เสียงฝน โอ้ ให้ตกโดนๆแน่เนาะจ้า มืดไปเบิดเลยจ้า ปิดหน้าต่างไว้ ปก ปกติก็บ่ค่อยได้ยินเดะจ้ะ แต่ว่าบ่ ข้างในสิบ่ค่อยได้ยินเสียงคนเอิ้นคือกันจ้ะ แต่ว่า อั่น ขี้เกียจขี้หยังเข้ามาหลายเนาะ มันขี้ใส่นำหน้าต่างบัดนี้ ก็เลยเก็บความเงียบบ่ค่อยได้จ้ะ โอ้ย อยากให้ตกโดนโดนแหน่น้อ เวลาเพิ่นตกลงสังกะสีนั่น เสียงเป็นตาตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะ เสียงเป็นตาอุ่นใจว่ามันตกแรง <laughs> ตาย หมาสามตัวก็จะอยู่พู้น อืม เอ้ย เอาเสียงฝนมาฝากมาต้อนจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้สาวเหลือน้อยคนบ้านๆแหน่เด้อจ้ะ โดนๆสิโผล่เทื่อหนึ่งดอก เพราะว่ายากหลายเทิงธุระปะปัง เฮ็ดธุระเรื่องยากแหน่ เรื่องนั่นเรื่องนี้แหน่ โอ้ย สารพัด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สาวเหลือน้อยก็สิกลับคืนไปกดคือเก่าล่ะจ้า ถ้ามื้อไหนว่างๆแล้ว มื้อนี้ฝนตกจ้ะ มีโอกาสได้อยู่บ้านกับน้องหมา ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายวิดีโอจ้า แค่นี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า